ดื่มน้ำแบบนี้ช่วยให้อวัยวะเพศแข็งตัวดีขึ้น ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ ฟังดูเหมือนคำโฆษณาเกินจริงใช่ไหมครับ แต่ถ้าบอกว่ามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับละ และปัญหาที่คุณเผชิญอาจไม่ใช่เรื่องของฮอร์โมนความเครียด หรืออายุเลยด้วยซ้ำ แต่เป็นสิ่งที่คุณดื่มทุกวันต่างหาก ในวิดีโอนี้เราจะเผยประเภทของน้ำดื่มที่สามารถช่วยให้การไหลเวียนโลหิตดีขึ้นช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน และแน่นอน ส่งผลดีต่อการแข็งตัวของอวัยวะเพศ นี่ไม่ใช่กลเม็ดลวงโลกไม่ใช่ยาใหม่ หรืออาหารเสริมราคาแพง แต่มันคือสิ่งที่ผู้ชายแทบทุกคนมีอยู่ใกล้ตัว แต่ไม่เคยให้ความสำคัญ หากคุณรู้สึกหงุดหงิดกับสมรรถภาพทางเพศของตัวเอง หากความมั่นใจของคุณเริ่มลดลง หรือคุณแค่อยากเข้าใจร่างกายของตัวเองมากขึ้นโปรดดูจนจบวิดีโอนี้ เพราะสิ่งที่คุณจะได้รู้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณ หรือคนข้างกายคุณไปอย่างคาดไม่ถึง เพราะเรื่องของการแข็งตัวมันไม่ใช่แค่เรื่องของความต้องการ แต่มันคือเรื่องของการไหลเวียนโลหิตเคมีในร่างกาย และสิ่งเล็กๆ ที่ผู้ชายมักมองข้ามจนสายเกินไป มาเริ่มกันเลยครับ ในทางการแพทย์การแข็งตัวของอวัยวะเพศชาย erection ไม่ใช่เพียงกระบวนการทางเพศที่เกิดจากความต้องการ หรืออารมณ์เท่านั้น แต่เป็นผลลัพธ์ของระบบร่างกายหลายระบบที่ทำงานประสานกันอย่างละเอียดอ่อนระบบไหลเวียนโลหิต ระบบประสาทระบบต่อมไร้ท่อ endocrine system และระบบกล้ามเนื้อล้วนมีบทบาทสำคัญในกระบวนการนี้ หากระบบใดระบบหนึ่งทำงานผิดปกติก็สามารถส่งผลให้เกิดภาวะหย่อน สมรรถภาพทางเพศ หรือที่เรียกกันว่านกเขาไม่ขัน ได้ ในภาวะปกติเมื่อผู้ชายเกิดความต้องการทางเพศสมอง จะส่งสัญญาณผ่านระบบประสาทไปยังอวัยวะเพศทำให้หลอดเลือดขยายตัว และมีเลือดไหลเข้ามาหล่อเลี้ยงในบริเวณเนื้อเยื่อโพรง corpus cavernosum ส่งผลให้อวัยวะเพศแข็งตัวหากเลือดไหลเข้าได้ไม่เพียงพอ หรือไม่สามารถคงอยู่ได้นานพอ ก็จะทำให้เกิดปัญหาในการแข็งตัว หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ถูกมองข้ามบ่อยครั้ง ก็คือน้ำที่เราดื่มในแต่ละวัน เพราะน้ำมีบทบาทโดยตรงต่อการทำงานของระบบไหลเวียนเลือดความชุ่มชื้นของเนื้อเยื่อระบบการลำเลียงฮอร์โมนรวมถึงการผลิตฮอร์โมนเพศชายอย่างเทสโทสเตอโรน ด้วย ร่างกายของเราประกอบด้วยน้ำมากกว่าครึ่ง และการขาดน้ำแม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถส่งผลกระทบต่อระดับพลังงานความดันเลือดการทำงานของหัวใจ และส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลางได้โดยตรง ซึ่งทั้งหมดนี้มีความเชื่อมโยงกับการแข็งตัวของอวัยวะเพศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อร่างกายขาดน้ำเลือดจะข้นหนืดขึ้น การไหลเวียนจะช้าลงหัวใจ จะต้องทำงานหนักขึ้น ในการสูบฉีดเลือดไปยังอวัยวะต่างๆ รวมถึงอวัยวะเพศชายด้วยนี่คือเหตุผลที่บางคนอาจรู้สึกว่าเหนื่อยง่าย หรือหมดแรง แม้ไม่มีโรคประจำตัวชัดเจน และปัญหาการแข็งตัวก็อาจเริ่มตามมา โดยที่ไม่รู้ตัว นอกจากนี้การดื่มน้ำที่มีแร่ธาตุบางชนิด เช่นซิงค์ แมกนีเซียม แมกนีเซียม หรือแม้แต่ไนเตรต ไนเทรส ที่พบได้ในน้ำธรรมชาติบางประเภท ก็สามารถช่วยกระตุ้นกระบวนการผลิตฮอร์โมนเพศชาย และขยายหลอดเลือดได้ดีขึ้นส่งผลโดยตรงต่อสมรรถภาพทางเพศของผู้ชาย ที่น่าตกใจคือมีผู้ชายจำนวนน้อยมากที่รู้ว่าน้ำที่ดื่มในแต่ละวันอาจมีผลต่อสุขภาพทางเพศของเขามากกว่า ที่เคยคิดไม่ใช่แค่เรื่องของการดื่มพอหรือไม่พอ แต่ยังเกี่ยวข้องกับชนิดของน้ำที่ดื่มด้วยเช่นน้ำจากธรรมชาติน้ำแร่น้ำที่ผ่านกระบวนการ reverse osmosis หรือน้ำที่มีค่า pH เป็นด่างอ่อนๆล้วนมีผลแตกต่างกันต่อร่างกาย ในหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่มีการศึกษาเรื่องโภชนาการทางเพศอย่างจริงจังแพทย์มักจะแนะนำให้ผู้ชายดื่มน้ำแร่ธรรมชาติ หรือ Structured Water ซึ่งหมายถึงน้ำที่มีโครงสร้างโมเลกุลที่เอื้อต่อการดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้ง่ายกว่าส่งผลให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้นลดภาวะอักเสบในร่างกาย และช่วยให้ฮอร์โมนเพศชายทำงานอย่างสมดุลมากขึ้น หากคุณเคยสงสัยว่าทำไมบางวันคุณรู้สึกอ่อนเพลียง่าย หรือสมรรถภาพทางเพศลดลงทั้งที่ไม่ได้เครียด หรือไม่มีโรคประจำตัวใดๆคำตอบหนึ่งที่อาจถูกมองข้ามคือน้ำที่คุณดื่มอยู่ทุกวัน ยิ่งไปกว่านั้นงานวิจัยบางฉบับยังพบความเชื่อมโยงระหว่างภาวะขาดน้ำเรื้อรัง chronic dehydration กับระดับเทสโทสเตอโรนที่ต่ำ และสมรรถภาพทางเพศที่ลดลงโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ชายวัยกลางคนถึงสูงอายุ ร่างกายของเราสามารถส่งสัญญาณเตือนเรื่องการขาดน้ำได้หลายทางเช่นปากแห้งปัสสาวะสีเข้มเหนื่อยง่าย หรือแม้แต่ความรู้สึกหดหู่ ซึมเศร้า ซึ่งล้วนเป็นตัวบ่งชี้ว่าระบบในร่างกายกำลังทำงานผิดปกติ และในระยะยาวอาจนำไปสู่ภาวะสมรรถภาพทางเพศบกพร่องได้ ในแง่ของพฤติกรรมการดื่มน้ำหลายคนมักดื่มเมื่อรู้สึกกระหายเท่านั้น แต่แท้จริงแล้วร่างกายเริ่มเข้าสู่ภาวะขาดน้ำก่อนที่จะรู้สึกกระหายเสียอีก ดังนั้นการดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวัน โดยไม่ต้องรอให้รู้สึกกระหายจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในผู้ชายที่มีอายุเกิน 35 ปีที่ระบบต่างๆในร่างกายเริ่มชะลอตัวลง การดูแลสุขภาพทางเพศของผู้ชาย ไม่ใช่แค่การกินยา หรือเสริมอาหารแต่เริ่มต้นได้จากพื้นฐานที่ง่ายที่สุดคือน้ำที่คุณเลือกดื่ม และในตอนต่อไปเราจะพาคุณไปดูว่า ความเชื่อที่ว่าน้ำเปล่าไม่เกี่ยวกับการแข็งตัวนั้นจริงหรือไม่ และอะไรคือความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเข้าใจผิดเหล่านี้ ในสังคมของเรามีความเชื่อจำนวนมากเกี่ยวกับการแข็งตัวของอวัยวะเพศชายที่สืบทอดกันมายาวนานบางความเชื่ออาจฟังดูมีเหตุผลแต่เมื่อมองผ่านมุมมองทางวิทยาศาสตร์แล้วกลับไม่ถูกต้องเลยแม้แต่น้อยโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับน้ำซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้คนมักไม่เชื่อว่าจะส่งผลกับการแข็งตัวได้จริง มาดูกันว่าความเชื่อที่ผู้ชายส่วนใหญ่เข้าใจผิดเกี่ยวกับน้ำมีอะไรบ้าง และความจริงทางวิทยาศาสตร์พูดว่าอย่างไร การดื่มน้ำไม่มีผลต่อสมรรถภาพทางเพศ นี่คือความเข้าใจผิดที่แพร่หลายมากที่สุดหลายคนเชื่อว่าเรื่องของการแข็งตัวเป็นเรื่องของฮอร์โมน หรือจิตใจเท่านั้น แต่ความจริงก็คือน้ำเป็นพื้นฐานของระบบไหลเวียนโลหิต และระบบไหลเวียนโลหิตก็เป็นหัวใจสำคัญของการแข็งตัวของอวัยวะเพศหากร่างกายขาดน้ำเลือดจะข้นหนืดความดันจะผันผวนการส่งเลือดไปยังอวัยวะเพศจะลดลง ซึ่งส่งผลให้เกิดปัญหาในการแข็งตัวได้อย่างชัดเจน ดื่มน้ำอะไรก็เหมือนกันหมด อีกหนึ่งความเข้าใจผิดที่อันตรายการดื่มน้ำเพื่อสุขภาพทางเพศไม่ใช่แค่การดื่มน้ำอะไรก็ได้ แต่เป็นเรื่องของคุณภาพของน้ำเช่นน้ำที่มีแร่ธาตุจำเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ หรือน้ำที่มีค่า pH สมดุลต่อร่างกายหากคุณดื่มแต่น้ำที่ผ่านการกรองอย่างหนักจนไม่มีแร่ธาตุเลย หรือดื่มน้ำที่มีคลอรีนปนเปื้อนก็อาจส่งผลให้ระบบฮอร์โมนทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องแข็งตัวก็ไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องน้ำ หลายคนคิดว่า เพราะตนเองไม่มีปัญหาทางเพศในตอนนี้ จึงไม่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการดื่มน้ำแต่ความจริงคือปัญหาสมรรถภาพทางเพศมักไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่สะสมจากพฤติกรรมในระยะยาวเช่นการขาดน้ำเรื้อรังการดื่มน้ำไม่พอในช่วงวัยทำงาน และส่งผลชัดเจนเมื่ออายุมากขึ้น ดื่มน้ำเยอะเกินไปอาจเป็นอันตราย ในทางทฤษฎีการดื่มน้ำมากเกินไปสามารถเกิดภาวะน้ำเป็นพิษ water intoxication ได้จริง แต่ในทางปฏิบัติภาวะนี้เกิดขึ้นได้น้อยมาก และส่วนใหญ่จะพบในนักกีฬาอาชีพ หรือผู้ที่ฝืนดื่มน้ำจำนวนมาก ในเวลาสั้นๆ สำหรับผู้ชายทั่วไป การดื่มน้ำ 2-3 ลิตรต่อวันตามความเหมาะสมกับกิจกรรมและสภาพอากาศนั้นปลอดภัย และเป็นประโยชน์กับร่างกายอย่างมาก โดยเฉพาะกับระบบสืบพันธุ์ น้ำเย็นช่วยกระตุ้นความรู้สึกทางเพศได้ดีกว่า บางคนเชื่อว่าการดื่มน้ำเย็นจัดจะทำให้ร่างกายตื่นตัว หรือกระตุ้นความรู้สึกทางเพศความจริงคือน้ำเย็นจัดอาจทำให้หลอดเลือดหดตัว ในระยะสั้น ส่งผลให้การไหลเวียนเลือดลดลง และในบางคนอาจรู้สึกไม่สบายท้องหรือหายใจติดขัดหลังดื่มน้ำเย็นจัดคำแนะนำจากแพทย์คือควรดื่มน้ำที่อุณหภูมิห้องหรือเย็นแบบพอดี เพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้ดีที่สุด การดื่มน้ำไม่เกี่ยวกับฮอร์โมนเพศชาย ความเข้าใจนี้ผิดอย่างมาก เพราะการผลิตฮอร์โมนเพศชายอย่างเทสโทสเตอโรนจำเป็นต้องอาศัยน้ำและแร่ธาตุบางชนิด เช่นซิงค์และแมกนีเซียม ซึ่งเป็นสารที่ละลายและเคลื่อนที่ในร่างกายผ่านระบบน้ำหากดื่มน้ำน้อยเกินไปร่างกายจะขาดตัวนำพาสารอาหารเหล่านี้ และอาจทำให้การผลิตฮอร์โมนลดลงโดยไม่รู้ตัว น้ำดื่มไม่มีผลต่อคุณภาพน้ำอสุจิ ความจริงคือการดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอมีผลโดยตรงต่อปริมาณ และความหนาแน่นของน้ำอสุจิ เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบหลักของน้ำอสุจิถึง 90% หากร่างกายขาดน้ำน้ำอสุจิก็จะน้อยลงหนืดขึ้น และเคลื่อนที่ได้น้อยลง ซึ่งส่งผลต่อภาวะเจริญพันธุ์อย่างมาก การดื่มน้ำในตอนเช้าไม่สำคัญ การดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนอนเป็นพฤติกรรมที่ส่งผลดีต่อสมรรถภาพทางเพศในระยะยาว เพราะร่างกายสูญเสียน้ำจำนวนมากในขณะนอนหลับผ่านการหายใจ และเหงื่อการเติมน้ำเข้าสู่ระบบไหลเวียนในตอนเช้าช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นทันที และช่วยกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนต่างๆ รวมถึงเทสโทสเตอโรน หลายสิ่งที่ผู้ชายเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องน้ำและสมรรถภาพทางเพศนั้นไม่ถูกต้อง และบางอย่างอาจทำให้พฤติกรรมสุขภาพแย่ลงโดยไม่รู้ตัวการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย เช่นการเลือกดื่มน้ำที่มีคุณภาพการดื่มในปริมาณที่เหมาะสม และการดื่มน้ำในเวลาที่เหมาะสมอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ในเรื่องสมรรถภาพทางเพศ และสุขภาพโดยรวม ในตอนต่อไปเราจะพาคุณไปพบกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่สนับสนุนแนวคิดนี้ว่าการดื่มน้ำส่งผลต่อฮอร์โมนการไหลเวียนโลหิต และสมรรถภาพทางเพศอย่างไรจากงานวิจัยระดับโลก หลายคนอาจยังสงสัยว่าเรื่องของน้ำดื่ม จะเกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของอวัยวะเพศ ได้จริงหรือไม่นี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีหรือความเชื่อพื้นบ้าน แต่เป็นข้อเท็จจริงที่ได้รับการสนับสนุนจากงานวิจัยทางการแพทย์ทั่วโลกหลายฉบับที่ยืนยันถึงความเชื่อมโยงระหว่างระดับน้ำในร่างกายระบบไหลเวียนเลือดฮอร์โมนเพศชาย และสมรรถภาพทางเพศโดยตรง เริ่มต้นจากประเด็นพื้นฐานที่ว่าการแข็งตัวของอวัยวะเพศชายเป็นกระบวนการที่อาศัย การไหลเวียนของเลือดอย่างมีประสิทธิภาพเมื่อร่างกายขาดน้ำความหนืดของเลือดจะเพิ่มขึ้น ส่งผลให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น ในการสูบฉีดเลือดไปยังอวัยวะต่างๆ รวมถึงอวัยวะเพศการไหลเวียนเลือดที่ลดลงจึงนำไปสู่การแข็งตัวที่ไม่สมบูรณ์ งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Urology International 2020 พบว่าผู้ชายที่มีอาการหย่อน สมรรถภาพทางเพศแบบอ่อนถึงปานกลางส่วนใหญ่ มีภาวะขาดน้ำเรื้อรัง โดยเฉพาะในกลุ่มที่ดื่มน้ำน้อยกว่า 1.5 ลิตรต่อวันนักวิจัยตั้งข้อสังเกตว่าการขาดน้ำมีผลต่อความดันโลหิตความไวของหลอดเลือดต่อไนตริกออกไซด์ ไนตริกออกไซด์ และระดับฮอร์โมนเพศในร่างกาย ไนตริกออกไซด์ NO เป็นสารที่ร่างกายผลิตขึ้น เพื่อช่วยขยายหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ในช่วงที่เกิดการกระตุ้นทางเพศหากร่างกายขาดน้ำระบบการผลิต NO จะลดลงส่งผลให้หลอดเลือดขยายตัวยากขึ้น และเกิดภาวะหลอดเลือดแข็งตัวน้อยลงตามไปด้วย งานศึกษาจาก American Journal of Men's Health 2018 พบว่าผู้ชายที่มีระดับน้ำในร่างกายต่ำมีแนวโน้มที่จะมีระดับเทสโทสเตอโรนต่ำ และมีอาการทางเพศที่ถดถอย เช่นความต้องการทางเพศลดลง และความถี่ในการแข็งตัวตอนเช้าลดลงงานวิจัยยังระบุด้วยว่าเพียงแค่ปรับพฤติกรรมการดื่มน้ำให้มากขึ้น ในระยะเวลา 2 สัปดาห์ระดับเทสโทสเตอโรนสามารถกลับมาใกล้เคียงระดับปกติได้ในหลายราย นอกจากนี้ยังมีหลักฐานจากงานวิจัยในประเทศญี่ปุ่นที่ตีพิมพ์ใน Journal of Clinical Biochemistry and Nutrition 2016 ที่แสดงให้เห็นว่าน้ำที่มีแร่ธาตุเช่นสังกะสี ซิงค์ แมกนีเซียม แมกนีเซียม และซีลีเนียม เซลีเนียม สามารถช่วยสนับสนุนการผลิตฮอร์โมนเพศชาย และช่วยเพิ่มปริมาณ และคุณภาพของน้ำอสุจิ โดยเฉพาะในผู้ชายที่มีปัญหาภาวะมีบุตรยาก ในส่วนน้ำที่มี pH เป็นด่างอ่อน Alkaline Water นั้นมีการทดลองในยุโรปโดยศูนย์สุขภาพชาย Men's Health Foundation ยุโรปพบว่าผู้ชายที่เปลี่ยนมาดื่มน้ำ pH 8.0 ขึ้นไปติดต่อกัน 4 สัปดาห์มีค่าความยืดหยุ่นของหลอดเลือดดีขึ้นระดับฮอร์โมนเพศเพิ่มขึ้นเล็กน้อย และมีรายงานว่าการแข็งตัวตอนเช้ากลับมาในบางรายที่เคยไม่มีอาการนี้มานาน ในด้านของพฤติกรรมการดื่มน้ำมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้เผยแพร่ข้อมูลโภชนาการระบุว่าการดื่มน้ำไม่พออาจทำให้เกิดความเหนื่อยล้า โดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งเป็นหนึ่งในสัญญาณเริ่มต้นของระบบไหลเวียนที่ไม่ดี ซึ่งนำไปสู่การแข็งตัวที่อ่อนแรงได้ในระยะยาว ไม่เพียงแค่การไหลเวียนเลือด และฮอร์โมนเท่านั้นงานวิจัยจากสถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐ NIH ยังแสดงให้เห็นว่าความชุ่มชื้นของร่างกายมีผลต่อระบบประสาทอัตโนมัติ Autonomic Nervous System ซึ่งควบคุมการกระตุ้นทางเพศโดยตรงหากร่างกายขาดน้ำระบบนี้จะทำงานผิดปกติทำให้ความไวในการตอบสนองทางเพศลดลง อีกหนึ่งงานวิจัยที่น่าสนใจมาจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่พบว่าชายไทยวัย 30-50 ปีที่มีพฤติกรรมดื่มน้ำต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ย มีแนวโน้มเป็นโรคหลอดเลือดอวัยวะเพศตีบตัน เร็วกว่าคนที่ดื่มน้ำในปริมาณเพียงพอถึง 1.8 เท่า และกลุ่มที่มีพฤติกรรมดื่มน้ำหลังตื่นนอนเป็นประจำมีระดับเทสโทสเตอโรนในเลือดสูงกว่ากลุ่มที่ไม่ดื่มน้ำตอนเช้าอย่างมีนัยสำคัญ ทั้งหมดนี้คือหลักฐานที่บ่งบอกว่าการดื่มน้ำให้เพียงพอ และเลือกชนิดของน้ำที่เหมาะสมไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของสุขภาพทั่วไป แต่เป็นเรื่องของสมรรถภาพทางเพศโดยตรงมีผลทั้งต่อระดับฮอร์โมนความแข็งแรงของหลอดเลือดความไวทางเพศ และคุณภาพของอสุจิ สรุปคือหากคุณเป็นผู้ชายที่กำลังเผชิญกับปัญหาการแข็งตัวไม่เต็มที่ หรือรู้สึกว่าพลังความเป็นชายลดลงคุณไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นที่ยา หรืออาหารเสริมราคาแพง แต่ควรเริ่มจากการมองย้อนกลับไปที่น้ำซึ่งเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่ร่างกายต้องการมากที่สุด ในตอนต่อไปเราจะไปดูว่าสุขภาพทางเพศที่ดี จากการดื่มน้ำเพียงพอมีผลอย่างไรต่อภาพรวมของร่างกาย และอะไรคืออันตรายที่เกิดขึ้นเมื่อคุณละเลยเรื่องง่ายๆอย่างน้ำ เมื่อพูดถึงเรื่องน้ำ หลายคนมักมองว่าเป็นเรื่องของการดับกระหาย หรือเพียงแค่เกี่ยวข้องกับการควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย แต่ในความเป็นจริงน้ำเป็นองค์ประกอบสำคัญที่มีผลกระทบลึกซึ้งต่อสุขภาพโดยรวม โดยเฉพาะกับระบบสืบพันธุ์ของผู้ชายการขาดน้ำแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาอย่างมาก และเป็นต้นตอของปัญหาสมรรถภาพทางเพศแบบที่คุณอาจคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยน้ำมากถึงประมาณ 60-70% ซึ่งหมายความว่าเซลล์เนื้อเยื่ออวัยวะ และระบบต่างๆล้วนต้องอาศัยน้ำในการทำงานหากน้ำไม่เพียงพอระบบทั้งหมดจะเริ่มทำงานผิดปกติตั้งแต่ระดับเซลล์ไปจนถึงระบบประสาทส่วนกลาง หนึ่งในระบบที่ได้รับผลกระทบโดยตรงที่สุดจากการขาดน้ำคือระบบไหลเวียนโลหิต เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบหลักของเลือด เมื่อร่างกายขาดน้ำความหนืดของเลือดจะเพิ่มขึ้นการไหลเวียนจะช้าลงและหลอดเลือดจะแคบลงโดยอัตโนมัติ เพื่อรักษาความดันให้คงที่ผลที่ตามมาก็คือเลือดจะไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ช้าลงโดยเฉพาะบริเวณอวัยวะเพศชายที่ต้องอาศัยการไหลเวียนเลือดอย่างฉับไวและแรงเพื่อให้เกิดการแข็งตัวที่สมบูรณ์ นอกจากนี้ภาวะขาดน้ำเรื้อรังยังสัมพันธ์กับการลดลงของฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนหลักที่ควบคุมสมรรถภาพทางเพศความรู้สึกทางเพศและพลังงานในชีวิตประจำวันหากระดับฮอร์โมนเพศชายลดลงคุณจะรู้สึกเหนื่อยง่ายสมาธิสั้นน้ำหนักขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุและที่สำคัญคือการแข็งตัวจะไม่เต็มที่หรือไม่เกิดขึ้นเลย ภาวะขาดน้ำยังส่งผลต่อคุณภาพของน้ำอสุจิโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ชายวัย 30-50 ปีซึ่งเป็นช่วงวัยที่ฮอร์โมนเริ่มเข้าสู่ภาวะชะลอตัวงานวิจัยหลายชิ้นชี้ว่าน้ำอสุจิของผู้ชายที่ดื่มน้ำไม่พอในแต่ละวันจะมีความหนืดสูงขึ้น ความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวอสุจิลดลงและปริมาณลดลงอย่างเห็นได้ชัดสิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลต่อภาวะเจริญพันธุ์และโอกาสในการมีบุตร ไม่เพียงเท่านั้นการขาดน้ำยังมีผลต่อระบบประสาทส่วนกลางซึ่งเป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นทางเพศโดยตรงหากระบบประสาทส่วนกลางมีความเครียดสูงหรือได้รับสารสื่อประสาทน้อยลงเนื่องจากการไหลเวียนโลหิตที่ไม่ดีจะทำให้ความรู้สึกทางเพศลดลงหรือรู้สึกเฉยๆกับสิ่งเร้าที่เคยกระตุ้นมาก่อน ในด้านของสภาพจิตใจผู้ชายที่ขาดน้ำเป็นประจำจะมีแนวโน้มเป็นโรควิตกกังวล และภาวะซึมเศร้าได้มากกว่าคนที่ดื่มน้ำเพียงพอโดยอาการเหล่านี้จะส่งผลโดยตรงต่อการตอบสนองทางเพศ ซึ่งมีทั้งการแข็งตัวช้า หรือไม่มีการแข็งตัวเลยแม้จะมีสิ่งเร้า ผลกระทบต่อสุขภาพที่เกิดจากการขาดน้ำไม่ได้จำกัดเฉพาะด้านร่างกายเท่านั้น แต่ยังลามไปถึงคุณภาพชีวิตความสัมพันธ์คู่รัก และความมั่นใจในตนเองอย่างลึกซึ้งผู้ชายหลายคนเริ่มมีปัญหาทางเพศ โดยไม่รู้ว่าต้นตออยู่ที่พฤติกรรมพื้นฐานที่ง่ายที่สุดอย่างการดื่มน้ำ อีกประเด็นที่สำคัญคือระบบการกำจัดของเสียในร่างกายเช่นตับและไตก็ทำงานช้าลงเมื่อคุณดื่มน้ำไม่พอ เมื่อของเสียตกค้างในร่างกายมากขึ้นสารพิษบางชนิดจะไหลเวียนในกระแสเลือด และส่งผลต่อหลอดเลือดทั่วร่างกายรวมถึงที่อวัยวะเพศ ซึ่งนำไปสู่ภาวะหลอดเลือดอักเสบ และทำให้การแข็งตัวแย่ลงในระยะยาว การศึกษาจากประเทศเกาหลีใต้เผยว่าผู้ชายที่ดื่มน้ำน้อยกว่า 1 ลิตรต่อวันมีอัตราการเกิดโรค Erectile Dysfunction สูงกว่าค่าเฉลี่ยถึง 34% และผู้ชายที่ดื่มน้ำอย่างต่อเนื่องตลอดวัน โดยไม่รอให้กระหายจะมีระดับพลังงาน และการตอบสนองทางเพศที่สูงกว่า แม้อายุมากขึ้นก็ตาม โดยรวมแล้วเราสามารถสรุปได้ว่าการขาดน้ำคือภัยเงียบที่ทำลายสมรรถภาพทางเพศอย่างค่อยเป็นค่อยไปหลายคนอาจไม่ทันสังเกต เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบฉับพลัน แต่เกิดจากการละเลยอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนหรือเป็นปี การดูแลตัวเองไม่ใช่แค่การออกกำลังกายกินอาหารดีๆ หรือหลีกเลี่ยงความเครียดเท่านั้น แต่การดื่มน้ำให้ถูกต้องเป็นหลักฐานสำคัญที่เชื่อมโยงกับสุขภาพในทุกระดับโดยเฉพาะกับความเป็นชายที่แท้จริง ในตอนถัดไปเราจะพูดถึงวิธีปฏิบัติที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันที เพื่อปรับปรุงสมรรถภาพทางเพศให้ดีขึ้นด้วยการใช้น้ำอย่างชาญฉลาด เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าน้ำมีบทบาทสำคัญต่อสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายอย่างไรคำถามต่อมาก็คือ แล้วต้องทำอย่างไรจึงจะดื่มน้ำได้ถูกต้อง และมีผลเชิงบวกต่อสุขภาพทางเพศจริง ๆ ในหัวข้อนี้เราจะมาให้คำแนะนำที่ใช้งานได้จริงปรับใช้ได้ทันที โดยไม่ต้องพึ่งยาหรืออาหารเสริมแพง ฮ่าฮ่า 1. ดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนอนอย่างน้อย 500 มล.ขณะที่คุณนอนหลับร่างกายจะสูญเสียน้ำจากการหายใจเหงื่อ และกระบวนการเมตาบอลิซึมการดื่มน้ำหลังตื่นนอนทันที จะช่วยปลุกระบบไหลเวียนเลือดกระตุ้นการทำงานของไต และส่งผลต่อฮอร์โมนเพศชายที่หลั่งในช่วงเช้าหากคุณทำสิ่งนี้เป็นประจำคุณจะรู้สึกสดชื่น มีพลัง และตอบสนองทางเพศดีขึ้นในระยะเวลาไม่นาน 2. อย่ารอให้กระหายค่อยดื่มน้ำ ความกระหายเป็นสัญญาณสุดท้ายที่ร่างกายเตือนว่าคุณเริ่มขาดน้ำแล้ว ดังนั้นอย่ารอถึงตอนนั้นควรแบ่งการดื่มน้ำออกเป็นช่วงๆตลอดทั้งวันเช่นดื่มทุกชั่วโมงชั่วโมงละ1แก้ว หรือดื่มก่อนอาหาร 30 นาที ดีกว่าการดื่มรวดเดียวปริมาณมากในเวลาใดเวลาหนึ่ง 3. เลือกดื่มน้ำแร่ธรรมชาติ หรือน้ำที่มีแร่ธาตุ น้ำที่มีแมกนีเซียมซิงค์และแร่ธาตุอื่นๆ เช่นซีลีเนียมมีบทบาทโดยตรงต่อการผลิตฮอร์โมนเพศ และการไหลเวียนเลือดควรเลือกน้ำที่มีค่า TDS Total Dissolved Solids ในระดับปานกลางถึงสูง ซึ่งมักจะระบุไว้ที่ฉลากข้างขวด 4. หลีกเลี่ยงน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุเลยเช่นน้ำ RO น้ำที่ผ่านกระบวนการ Reverse Osmosis RO แม้จะสะอาดแต่ไม่มีแร่ธาตุใดๆเหลืออยู่เลยหากดื่มต่อเนื่องเป็นเวลานานอาจทำให้ร่างกายขาดแร่ธาตุสำคัญ และส่งผลต่อการทำงานของระบบฮอร์โมน และระบบสืบพันธุ์ได้ 5. ดื่มน้ำก่อนมีเพศสัมพันธ์ประมาณ 30 นาที ร่างกายที่ชุ่มชื้นดี จะช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวได้ง่ายขึ้นเลือดไหลเวียนดีขึ้น ส่งผลให้อวัยวะเพศแข็งตัวได้เต็มที่มากกว่าในช่วงที่ร่างกายขาดน้ำการดื่มน้ำก่อนมีเพศสัมพันธ์จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และความมั่นใจได้จริง 6. สังเกตสีปัสสาวะเป็นตัวชี้วัด สีของปัสสาวะสามารถบอกสถานะของน้ำในร่างกายได้อย่างแม่นยำหากปัสสาวะสีเข้มแสดงว่าร่างกายขาดน้ำควรดื่มน้ำมากขึ้น แต่หากสีใสเกินไปอาจแปลว่าคุณดื่มน้ำมากเกินไป และอาจเจือจางแร่ธาตุในร่างกายได้ 7. หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่ดึงน้ำออกจากร่างกาย เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่นกาแฟ หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะเร่งให้ร่างกายขับน้ำออกมากขึ้นทำให้คุณอยู่ในภาวะขาดน้ำ โดยไม่รู้ตัวหากคุณต้องดื่มควรดื่มน้ำตามมากเป็น2เท่าของปริมาณเครื่องดื่มนั้น 8. เติมแร่ธาตุด้วยน้ำผสมเลมอน หรือเกลือชมพู คุณสามารถทำน้ำดื่มที่ช่วยกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศได้เองง่ายๆที่บ้าน เช่นน้ำเปล่าผสมเลมอนเล็กน้อย และเกลือชมพูปลายช้อนชาวิธีนี้ ช่วยเพิ่มอิเล็กโทรไลต์ในร่างกาย และช่วยให้การดูดซึมแร่ธาตุจำเป็นที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศดีขึ้น 9. ใช้ขวดน้ำส่วนตัวเป็นตัวช่วยเตือน การพกขวดน้ำติดตัวจะช่วยให้คุณจำได้ว่าต้องดื่มน้ำ และสามารถควบคุมปริมาณที่ดื่มในแต่ละวันได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะในผู้ชายวัยทำงานที่มักละเลยการดื่มน้ำระหว่างวัน 10. ดื่มน้ำให้เพียงพอตามน้ำหนักตัว โดยทั่วไปแนะนำให้ดื่มน้ำวันละ 30-40 มล.ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม เช่น หากคุณหนัก 70 กิโลกรัมควรดื่มน้ำประมาณ 2 1 2 8 ลิตรต่อวัน และเพิ่มขึ้นหากคุณออกกำลังกาย หรืออยู่ในสภาพอากาศร้อน การนำแนวทางเหล่านี้ไปใช้ไม่ได้เพียงแค่ช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศเท่านั้น แต่ยังช่วยฟื้นฟูพลังงานสุขภาพหัวใจการนอนหลับความจำและอารมณ์โดยรวมอีกด้วย เพราะระบบทั้งหมดในร่างกายเกี่ยวข้องกันอย่างซับซ้อน และน้ำคือปัจจัยสำคัญที่เชื่อมโยงระบบเหล่านี้เข้าด้วยกัน สุขภาพที่ดีไม่ได้เริ่มจากโรงพยาบาล หรือคลินิกแต่มาจากสิ่งที่เราทำทุกวันการเลือกดื่มน้ำอย่างตั้งใจคือจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่มีผลลัพธ์ยิ่งใหญ่โดยเฉพาะต่อพลังความเป็นชายของคุณ ในตอนถัดไปเราจะไปดูว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตในแต่ละวันเช่นการกินนอน และการออกกำลังกายมีผลอย่างไรต่อการทำงานของน้ำในร่างกาย และช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศได้อย่างไรบ้าง แม้ว่าการดื่มน้ำอย่างเพียงพอจะเป็นหัวใจสำคัญในการส่งเสริมสมรรถภาพทางเพศของผู้ชาย แต่หากพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของคุณขัดกับการรักษาสมดุลของน้ำในร่างกายผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจน้อยกว่าที่ควรจะเป็นในหัวข้อนี้ เราจะเจาะลึกถึงพฤติกรรมหลักที่สัมพันธ์กับระดับน้ำในร่างกาย และวิธีที่คุณสามารถปรับเปลี่ยนเพื่อนำไปสู่สมรรถภาพทางเพศที่ดีขึ้น 1. การนอนหลับ การนอนหลับไม่เพียงพอหรือมีคุณภาพต่ำทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะขาดน้ำโดยไม่รู้ตัว เพราะช่วงเวลานอนคือช่วงที่ร่างกายใช้ทรัพยากรในการซ่อมแซมตัวเอง รวมถึงการสร้างฮอร์โมนเพศอย่างเทสโทสเตอโรนหากคุณนอนไม่พอต่อมหมวกไต จะหลั่งคอร์ติซอล ฮอร์โมนความเครียด มากขึ้น ซึ่งมีผลกระทบตรงข้ามกับฮอร์โมนเพศชาย ส่งผลให้ร่างกายเก็บน้ำได้น้อยลงเกิดอาการขาดน้ำลึก โดยที่ปัสสาวะยังดูปกติ และทำให้สมรรถภาพทางเพศลดลงโดยไม่รู้ตัว 2. การกินอาหารเค็มหรือแปรรูปมากเกินไป โซเดียมในอาหารเค็มจะทำให้ร่างกายเก็บน้ำไว้ในช่องว่างระหว่างเซลล์มากขึ้นแทนที่จะอยู่ในระบบหมุนเวียนเลือด ซึ่งเป็นน้ำที่ใช้ได้จริงกับอวัยวะเพศส่งผลให้เกิดภาวะบวมน้ำขาดสมดุลแร่ธาตุและทำให้การไหลเวียนเลือดไปที่อวัยวะเพศแย่ลง การลดอาหารแปรรูปเช่นไส้กรอกแฮมมาม่าของทอด และเครื่องปรุงรสสำเร็จรูปจะช่วยให้ร่างกายกลับมาสมดุลน้ำได้ดีขึ้น และลดโอกาสเกิดภาวะสมรรถภาพทางเพศเสื่อมในระยะยาว 3. การออกกำลังกายแบบเหมาะสม การออกกำลังกายช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด และกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนเพศอย่างเป็นธรรมชาติ แต่สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือหลังการออกกำลังกายร่างกายจะสูญเสียน้ำและแร่ธาตุผ่านเหงื่อเป็นจำนวนมากหากคุณดื่มน้ำไม่พอหลังออกกำลังกายร่างกายจะเข้าสู่ภาวะขาดน้ำสะสม และส่งผลให้ระดับฮอร์โมนเพศตกลงโดยไม่รู้ตัว คำแนะนำคือควรดื่มน้ำอย่างน้อย 500-700 มิลลิลิตรหลังออกกำลังกาย และควรเติมเกลือแร่เล็กน้อยหากคุณเสียเหงื่อมากเพื่อฟื้นฟูความสมดุลของร่างกายอย่างรวดเร็ว 4. การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์มีฤทธิ์ขับปัสสาวะทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำมากกว่าปกติ และยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนแอนทีไอเรติกฮอร์โมน ADH ซึ่งมีหน้าที่เก็บน้ำในไตเมื่อดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แม้เพียง 1-2 แก้วต่อวันร่างกายจะขาดน้ำมากกว่าปกติ และส่งผลโดยตรงต่อการไหลเวียนเลือดไปยังอวัยวะเพศชาย การดื่มน้ำ 1-2 แก้วก่อนและหลังดื่มแอลกอฮอล์สามารถช่วยลดผลกระทบต่อสมรรถภาพทางเพศได้ และควรจำกัดปริมาณเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่เกิน 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ 5. ความเครียดเรื้อรัง ความเครียดเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ระดับคอร์ติซอลสูง และส่งผลให้ร่างกายขาดน้ำอย่างเงียบๆ เพราะฮอร์โมนความเครียดจะไปกดการหลั่งฮอร์โมนที่ช่วยรักษาน้ำในร่างกายอีกทั้งยังลดการหลั่งเทสโทสเตอโรน ซึ่งส่งผลต่ออารมณ์ความต้องการทางเพศ และคุณภาพการแข็งตัว การดื่มน้ำบ่อยๆ ระหว่างวันการหายใจลึกๆ และการทำสมาธิหรือโยคะเป็นประจำจะช่วยควบคุมความเครียด และฟื้นฟูสมดุลน้ำในร่างกายให้คงที่ส่งผลดีต่อสุขภาพทางเพศในระยะยาว 6. การทำงานหนักหรืออยู่ในห้องปรับอากาศทั้งวัน ผู้ชายจำนวนมากทำงานในสภาพแวดล้อมที่เย็น และแห้งเช่น ในสำนักงาน หรือห้างสรรพสินค้าอากาศแห้งจะดูดซับน้ำจากร่างกาย โดยไม่รู้ตัวแม้ว่าคุณจะไม่รู้สึกเหงื่อออกแต่ร่างกายจะค่อยๆสูญเสียน้ำและอาจทำให้รู้สึกง่วงเพลีย หรือสมรรถภาพทางเพศลดลงแบบไม่ทันสังเกต คำแนะนำคือให้ตั้งเวลาเตือนตัวเองดื่มน้ำทุก 60-90 นาที โดยเฉพาะในสถานที่ปิด และควรดื่มน้ำเพิ่มเล็กน้อยเมื่อคุณรู้สึกว่าอากาศในห้องแห้งหรือเย็นมากเกินไป 7. การใช้สมาร์ทโฟนก่อนนอน แสงสีฟ้าจากหน้าจอจะรบกวนการผลิตเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนการนอนหลับเมื่อการนอนหลับคุณภาพต่ำร่างกาย จะไม่สามารถฟื้นฟูสมดุลของน้ำและฮอร์โมนได้อย่างมีประสิทธิภาพส่งผลต่อการผลิตเทสโทสเตอโรนในเช้าวันถัดไป และส่งผลต่อความต้องการทางเพศโดยตรง ควรปิดหน้าจอและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนเข้านอนอย่างน้อย 30 นาที และดื่มน้ำอุ่น1แก้วก่อนนอน เพื่อช่วยให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ สรุป สมรรถภาพทางเพศไม่ใช่เรื่องของการแข็งตัว อย่างเดียวแต่มันคือภาพรวมของพลังชีวิตของผู้ชายทุกคนน้ำเป็นหัวใจของสุขภาพ แต่พฤติกรรมประจำวันเป็นตัวขับเคลื่อนให้ประโยชน์ของน้ำแสดงผลหรือหายไปพฤติกรรมที่ดีเช่นการนอนเพียงพอการออกกำลังกายสม่ำเสมอการควบคุมความเครียด และการดื่มน้ำที่เหมาะสมจะช่วยให้คุณดึงศักยภาพของร่างกายออกมาได้เต็มที่ ในตอนสุดท้ายเราจะสรุปทั้งหมดที่คุณได้เรียนรู้ พร้อมคำชวนให้คุณเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้ เพื่อสุขภาพความมั่นใจ และพลังความเป็นชายที่คุณคู่ควร
คุณอาจไม่เคยนึกมาก่อนว่าน้ำที่เราดื่มทุกวันนั้น จะมีอิทธิพลต่อสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายอย่างลึกซึ้งขนาดนี้ แต่จากทุกสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ในวิดีโอนี้ ตั้งแต่นิยามทางการแพทย์ความจริงกับความเชื่อผิดๆหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ผลกระทบด้านสุขภาพไปจนถึงคำแนะนำด้านพฤติกรรมและไลฟ์สไตล์ เราหวังว่าคุณจะเริ่มมองน้ำในแบบที่ต่างออกไป น้ำไม่ใช่เพียงของเหลวที่ช่วยดับกระหายแต่คือระบบขนส่งของร่างกายคือพาหะของฮอร์โมนคือเครื่องมือพื้นฐานในการขับเคลื่อนระบบไหลเวียนโลหิต และที่สำคัญคือตัวช่วยในการฟื้นฟู และรักษาพลังทางเพศที่ซ่อนอยู่ในตัวผู้ชายทุกคน คุณไม่จำเป็นต้องเริ่มจากอะไรใหญ่โต ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งหมดในวันเดียวขอเพียงคุณเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น ดื่มน้ำสะอาดทันทีหลังตื่นนอน พกขวดน้ำติดตัวเสมอในที่ทำงาน ดื่มน้ำระหว่างวันให้ได้อย่างน้อย 80 แก้ว หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่ทำให้ขาดน้ำเช่นแอลกอฮอล์หรือกาแฟในปริมาณมาก เลือกน้ำแร่ที่มีแร่ธาตุอย่างแมกนีเซียมโพแทสเซียม ซึ่งมีผลดีต่อระบบประสาทและหลอดเลือด ปรับเวลานอนและลดความเครียดที่สะสมในแต่ละวัน ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่คุณทำได้เอง ไม่ต้องใช้เงินจำนวนมาก ไม่ต้องพึ่งยา หรือวิธีรักษาที่เสี่ยงแต่เป็นการฟื้นฟูจากภายในอย่างยั่งยืน จำไว้ว่าสมรรถภาพทางเพศไม่ใช่แค่เรื่องของการแข็งตัว แต่คือสัญญาณของร่างกายที่สมดุลมีพลัง และเต็มไปด้วยชีวิตชีวา หากคุณรู้สึกว่าข้อมูลในวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าเก็บไว้คนเดียวแชร์ให้กับเพื่อนพี่น้อง หรือคนที่คุณรัก เพราะคุณอาจกำลังช่วยให้ใครสักคนพ้นจากความทุกข์ความอับอาย หรือความเครียดที่สะสมมาเป็นเวลานาน และถ้าคุณอยากให้เราทำวิดีโอแบบนี้อีก กดไลค์กดติดตาม และคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าหัวข้อสุขภาพใดที่คุณอยากรู้ลึกรู้จริง และรู้วิธีแก้ไขแบบเข้าใจง่าย สุขภาพทางเพศคือส่วนหนึ่งของคุณภาพชีวิต ไม่ควรถูกมองว่าเป็นเรื่องน่าอาย หรือห้ามพูดถึงอีกต่อไป เพราะเมื่อคุณกล้าเปิดใจร่างกาย และชีวิตของคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลง สุดท้ายนี้จำไว้นะครับ บางครั้งการเปลี่ยนชีวิตอาจเริ่มต้นจากเพียงน้ำแก้วเดียว ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ คนพนมมือ